สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราได้นำคลิปใหม่ๆมาอีกแล้วนะครับ และที่สำคัญก็คือเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆเพียงไม่กี่วันที่ผ่านมา และที่น่าตกใจก็คือ ว่ากันว่าเป็นผีจริงๆครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน รับชมเพื่อความบันเทิง เพื่อไม่เสียเวลาเนี่ย เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนชมคลิปนี้แอดก็ฝากคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาครับ เป็นที่ขวัญผวาในประเทศมาเลเซียที่บริเวณลิฟต์มีเงาสีดำลอยไปลอยมาครับ ช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในโรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งครับ เพื่อนๆลองสังเกตดู และที่น่ากลัวก็คือ ว่ากันว่าเหมือนรูปร่างเด็กเลยทีเดียวครับ ซึ่งภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ แสดงให้เห็นว่าเพียงไม่นาน มีพนักงานเดินผ่านมาพอดี เงาปริศนาเจ้าสิ่งนั้น มันก็หยุดนิ่ง หยุดเคลื่อนไหว ราวกับพยายามให้ชายคนนั้นมองไม่เห็น ไม่รู้เป็นผีหรือเปล่านะครับ ก่อนที่ชายคนนั้นจะเดินจากไป โดยที่เขาก็แทบไม่รู้ตัวหลังชายคนนั้นเดินจากไปแล้ว มันเริ่มขยับ และก็ลอยหายไปอย่างรวดเร็ว หลอนมากเลยทีเดียวครับ คลิปนี้มันสามารถเปิดประตูลิฟต์โดยที่ไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นเลย เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ หลายคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่ตกบันไดเสียชีวิต เคยเป็นเหยื่อในโรงแรมแห่งนี้ เป็นที่ขวัญผวาของชาวมาเลเซีย แต่ไม่ขอลงลึกเรื่องการเสียชีวิตละกันนะครับ เพื่อให้เกียรติน้องและครอบครัว คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ TikTok คนหนึ่งครับ ซึ่งมักไลฟ์สดคนเดียว และมีผู้ติดตามมากมายเลยทีเดียว คลิปนี้เกิดขึ้นขณะที่เขาไลฟ์สด ใกล้ๆกับสุสานคนจีน ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดู เขาถึงกับตกใจ วิ่งหนีสุดชีวิต บ้างก็ว่า เห็นเป็นขายาวๆ สีขาวนะครับ ที่เคลื่อนผ่านตัวเขาไปอย่างรวดเร็ว จนน่าตกใจ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร เป็นผีหรือเปล่า ลองสังเกตดูดีๆนะครับ เป็นผีหรือเปล่า หญิงชรา เหตุการณ์นี้นะครับ ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ TikTok คนหนึ่ง
Assalamualaikum, Mbah.
เมื่อสี่วันที่ผ่านมา ในระหว่างที่เขาไปหาปลาที่ลำธารแห่งหนึ่ง โดยเป็นคลิปที่ดูเหมือนว่า เขาได้เจอเข้ากับหญิงชรากำลังเดินร่อแร่อยู่ในลำธารยามค่ำคืน และที่น่าตกใจก็คือ เขาพยายามสอบถาม แต่ดูเหมือนว่า นางกลับไม่ได้ยินเสียงเขาเลยครับ สักพัก นางก็นั่งอยู่บนโขดหิน เหมือนหาอะไรบางอย่าง เขาจึงไม่รอช้า เลยถือวิสาสะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับ ราวกับว่ามันเพิ่งกินของสดๆ และหน้าตาก็ไม่เหมือนมนุษย์เลย ก่อนที่ชายคนนี้จะตัดสินใจวิ่งหนีสุดชีวิต ไม่ว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ก็หลอนใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แอดว่าลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าหากว่านี่เป็นผีจริงๆ คงวิ่งหนีสติหลุดอย่างแน่นอนครับ งูใหญ่ คลิปนี้นะครับ ถูกถ่ายคลิปไว้ได้ โดยชายคนหนึ่ง ที่อยู่บนสะพานในประเทศลาว ลักษณะเป็นงูขนาดใหญ่ เลื้อยอยู่ใต้น้ำ มันใหญ่จนน่าขนลุกกันเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆ บ้างก็บอกว่าเป็นงูหลามที่สามารถพบได้ทั่วไปในประเทศลาว แต่ตัวใหญ่ขนาดนี้ว่ากันว่าไม่มีใครเคยเห็น จึงกลายเป็นเรื่องที่น่าตกใจ กับเหตุการณ์พบเห็นครั้งนี้ บ้างก็เชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่ซึ่งอาศัยอยู่ใต้สะพานแห่งนี้ น่ากลัวมากเลยทีเดียวครับ ถ้ามีงูตัวใหญ่เท่านี้จริงๆ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร คลิปนี้ถูกเผยแพร่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาบน TikTok นะครับ โดยคนงานชาวบังกลาเทศที่อยู่ในมาเลเซีย ในคลิปสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือดูเหมือนพวกเขาเหมือนกำลังเดินอยู่ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง และเรื่องของคลิปที่ชวนขนลุกก็คือ พวกเขาไปเจออะไรบางอย่างเข้า รูปร่างเหมือนคนสูงยาวครับ สีขาวลอยอยู่ในป่าอย่างปริศนา เพื่อนๆลองสังเกตดูครับ ดูเหมือนพวกเขาตื่นตระหนกตกใจกันเลยทีเดียว ไม่รู้เป็นผีหรือเปล่านะครับ โดยมันเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ วิญญาณเด็กทารกลอยไปลอยมา โดยคลิปนี้นะครับ ถูกบันทึกภาพที่บ้านหลังหนึ่งยามค่ำคืน ซึ่งเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นว่า เหมือนกลุ่มควันสีขาว ลักษณะแปลกมาก เป็นรูปร่างคล้ายเด็กทารกลอยมาเหมือนกำลังสนใจน้องหมาที่อยู่ในบ้าน ก่อนจะสลายหายไปอย่างรวดเร็ว เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับแม่บ้านเห็นผี โดยคลิปนี้นะครับ เกิดขึ้นในอินโดนีเซียเมื่อห้าวันที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งมีแม่บ้านคนหนึ่ง เข้ามาทำงาน ก็เจอดีเข้าวันแรกเลย เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับ น่ากลัวมากเลยทีเดียวคลิปนี้ ดูเหมือนแม่บ้านคนนั้นนะครับ กลัวจนสติหลุดไปเลย สิ่งที่เธอเห็นก็คือ ร่างลางๆ ลักษณะเหมือนผู้หญิง ใบหน้าฉีกขาด ยืนอยู่หน้าประตู ตัวสูงใหญ่ ผมยาวเป็นอย่างมาก โดยที่กล้องวงจรปิดนั้นสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน ไม่รู้เป็นผีหรือเปล่านะครับ ไม่นาน เจ้าสิ่งนั้นมันก็หายตัวไปเลย อย่างน่าตกใจ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ที่ทีมงานเราได้รวบรวมมา และหากเพื่อนๆชอบ แอดก็ฝากคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ